เราผ่านเข้ามาในความร่มรื่นของเงาไม้นะคะ
นี่ต้นอะไรเนี่ยใบเขา
น่า น่า เขาน่าจะเรียกว่าใบปริก ถ้าแม่ชีจำได้ว่ามันคือใบปริก
ปริกเหรอคะ นี่สีตรัง
ค่ะ <laughs>
ที่รถที่คุณชวน
อ่ะ มาดู รถจี๊ปของท่านชวน นานๆจะได้เห็นละ เพราะว่า นั่งครั้งสุดท้ายก็อาจจะประมาณ ห้าสิบ ปีที่แล้ว
เราเราเราถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยกันกันหน่อยแม่อ่ะ ค่ะ
โอเคได้สักรูปหนึ่งครับมาครับ
อืมมา
โอ้ย ได้เจอ
ไหนๆมาก็ถ่ายรูปหมู
ได้เจอต้นมะปริงหลังจากค้นคว้าหามานานนานแล้ว เจอแล้วมะปริง มะปริง อื้อหือ ยินดีที่ได้พบค่ะมะปริง ค่ะ โอ้ย เธอเข้าโลกเขาคล้ายๆกับมะดันค่ะ เขียวๆ ลูกคล้ายๆกันเลยล่ะค่ะ นี่เรากำลังเดินอยู่ในบ้านท่านชวนหลีกภัยค่ะ กำลัง สนใจ กำลังสนใจรถจี๊ปค่ะ
อันชอบไหมครับ
อันรถจี๊ปนี่น่าจะได้นั่งครั้งสุดท้ายประมาณ สามสิบ กว่าปีที่